ก้อยเอาดิ
ปลาเสื่อมตัวน้อยๆเห็นได้เลยจ้ะ พอดีได้เอาไปหมกเนาะเออเจ้าระวังปลากระแยงปักมือเด้อ นี่เบิ่งสิจับปลากระแยงมาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
ยังมีเงียง
ปีมีว่าขาขัวอยู่นะ
ใส่เนาะปลากระแยง ใส่เกิดจะมีอยู่ปลากระแยงแม่นี่
ได้ปลากระเดิดให้งามๆเลย
เออจะปลากระแยงเฮีย
ใช้ปลากระเดือดปลาชื่ออ่ะ
ยังมีตัวหนึ่งเดี๋ยว
เออปลา
เด้
ปะเนี่ย
เสื่อม
เด้เด้เด้ นี่พ่อแม่พี่น้องปลากระแยง เอ้า
สบายดีพี่น้อง
กับสวัสดีสวัสดีเพื่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นตอนเพศๆเนาะพี่น้องเดี๋ยว
11 โมง
แม่เดี๋ยวปีใหม่ก็บ๊อบบี้แล้วก็น้องอันครูจอยสิพาทุกๆคนไปยังบ๊อบ
ไปสอนปลา
แม่นเนาะพ่อพี่น้องเฮาสิไปสอนปลาอยู่น้องแถวหัวหน้าเนาะหัวหน้านี่ใกล้ๆนี่เองก็บ่ไกลจากเที่ยงปานใดเดี๋ยวเฮาสิไปหากินเพศเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยว่ามื้อนี้เฮาไปสอนเฮาสิได้หลายหรือบ่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปกันเลยไปบ๊อบ แบกแยงมาตามมาเลย
ไปจ้อยได้หรอ
อาจารย์ไปแล้วบ่
เอา
อาจารย์ได้ข้างหน้าไปบ่
ไปตัวใดก่อน
ไปน้องแถวหัวหน้า
นี่ปลาไปจ้าหนู
บังบังบัง เอาไปไปงานให้กิน
นะ ตัวนั้นน่ะแซ่มันกระเบิด
แถวนี้เป็นแถวป่าแถวหัวหน้าเนาะลักหัวลายอันนี้
ไปทางไหนไอ้จ้อยไอ้จ้อยยังก่อน
บ๊อบบี้เพิ่นอยากมาตัดลักหัว
นี่ว่าเขาเจอไปช่วยเลย
หัวมันกำลังมากเนาะบอก
โอ้จะเบิ่งติ
ข้างหน้าบ๊อบข้างหน้าไปทางนะทางก็เกิดจอย
จะดักตรงนั้น
อะไรหอจีนอหย่างเดียน
ปูนอกไอ้จ้อย นี่ สามลัก
ลักหัวลายนี่แถวน่ะ ลักไม่เปื่อย
มันจังใหม่ อืม
แต่ไม่จะมาลายขนาด ไม่หนัก ปกติของแท้นี่เวลาเริ่มเกี่ยวของบ่ได้มีนะบ่ปกติ ฟังไหนบูป่าบ่
เจอบูเขา
แล้วตอนนี้เฮาก็ฮอดน้องหัวหน้าเลยเนาะพ่อพี่น้องน้องที่เฮาสิมาสอน แต่ว่ามันแถวนี้มันก็สิมีน้องหลายๆน้องอยู่แต่ว่าเฮาสิสอนประมาณจักน้องเลยจ้อย ประมาณ 2-3น้องเนาะพ่อพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ยโขง
เออพวกห้อยโคง ตัวนี้ห้อยโขงมันห้อยสดีเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเนาะพ่อพี่น้องว่าน้องคันอีทเฮาสิได้ลายดูบ่ปะเดี๋ยวเฮาไปกันเลย
พี่เอาหนึ่งใช่ไหม
เจอปะ
ดื่มหา
ว่าสิผูกใส่คอให้
มันกระปุกสิ
เป็นอันนี้เด้ ไป
สวัสดีค่ะพี่น้อง เกือบลง
พ่ออยากจะได้กับเจ้าจะสิสอนบ่ ให้ครูจอยกับบอบบี้เป็นคนสอนเยอะพี่ใหม่สิเป็นคนถือ น้องตัวนี้ก็สิบ่เลิกบันไดติเนาะบ่เลิกบันไดเลย มันเสาเลิก
จะคือบ่ยังก่อนค่ะ
มุมอันนี้มุมสอด
มาได้บ่
สอนจักบาทเดี๋ยวจอยน้องเดียว น้องละบาทบ่
มันแย่ว่ายังบ่ควรกันเนาะ
มันแยงเพราะมันบ่ใหญ่เป็นไดเนาะพ่อพี่น้อง ตากล้องไว้ อุ้ยเบื้องเด็กเบื้องก็ข่อยก็เด็กเด้อจ้ะ
มันดักของหาเนาะ
2 บาทบ่ข่อยพาได้ได้นี่ สิได้อยู่บ่ได้เนาะ บาทแรกแหกมาเนาะพ่อพี่น้อง ย่อบ่ ย่อเลย
มันจะแม่งสาร
ใช่ฮะ กะได้อยู่เนาะบ่ได้เป็นไดมันอันนี้เนาะก็จอยเขาว่าปลามันลงบ่ได้เนาะ
มันก็บ่แดดนะมันแบบมันบ่ดม
เอ้า
อยากปล่อยคือว่าอยากปล่อยสิ
บ่ได้อยากปล่อยมันหลุดมือ
อ่ะพี่ต้อง
เอาบ่พุก
โอ้ย ตัวนี้บ่บัดหนึ่ง
สวัสดีบ่เอ่ยจ้ะบัดนี้
ลองดู เอาไปใช้
ปลาใหญ่ไปใส่บ่
ไปยันบ่เข้าดอกมันน้ำบ่ละน้ำมันบ่ขอน
มันน้ำมันหลายเนาะเอ่ยจ้ะเนาะ
ไป อีกทักอีกวันหนึ่ง เนาะ
นี่บาทหนึ่ง ได้อยู่บ่หลายปานใด ตอน2 บาทบ่เอ่ยจ้ะน้องนี่ ถ้าสิสอนเด็กบาทหนึ่งเนาะเอ่ยพี่น้อง ย่างผ่าเลย
เออนะก็ยังผ้ามาแล้วมันใหญ่
เบื้องนี้พี่น้องมันมองมัน
หมอกลก
มาที่สองประมาณไปเลย
ผ่าเลย
เขาผ่านเนาะว่าทำอิฐเลยเนาะ มีแต่แม่งข้าวสารเนาะเดี๋ยวจอยเนาะ ที่เห็นมันเป็นตัวน้อยๆตัวน้อยๆหันพ่อแม่พี่น้องมันเป็นแมงข้าวสาร
เอาไปขัวเนาะ
เอาไปขัวก็ได้มุกกระแสบเนาะ
นี่คือหอมนี่คือสาร
โอ้โลกมันดี
เรือกุ้งน้องสิลายไปเนาะ
เนาะแต่ละปีเนาะที่เขาเคยมาสอนปกติแต่ละปีน้องนี่มันสิมีกุ้งหลาย2 บาท
ไปน้องผุนน้องผุน
ไปน้องผุนบ่
น้องผุน
น้องตัวนี้มันตั้งไกล
เอาไปน้องตัวอะไรกันแท้
เอาเมื่อเด้อ
ทำมือเลย
เอาเมื่อเด้อ
ไปน้องตัวไหนก็ได้ ตาพี่ก่อนก็ได้
มันได้น้องแล้วคันเมื่อทางน่ะ
ส่งน้อง บาทแล้วก็อาจจะส่ง
เนาะ
ใช้ปีน้ำ โอ้ยหวงสิเขามา
บอสตะกี้เขาเคยเอานะมาเดี่ยงหอยทีเนาะ เอาควายมาเดี่ยงหอยแถวหยาแถวเดิม
อย่าไปไล่ที่แบบนี้ได้
เดี๋ยวนี้หยาลายเนาะ
โอเค เดี๋ยวโป๊กสองโป๊กมันซัดน้ำ ยางกดตีห้อยดีเลยจ้ะ
หอยเบาโบไปไปไป หอยเบา
หัวเออแต่ ถ้าหัวออก มองว่าไม่เชื่อ
แล้วตอนนี้เขาก็มาหอน้องที่สองเลยเนาะพ่อพี่น้องน้องที่สองที่เขาสิสอน เดี๋ยวเขาสิมาเบิ่งกันมาน้องที่สองเขาสิได้ได้ดูบ่เนาะ เดี๋ยวเขาไปกันเลยปะ เอาจักบาทเดี๋ยวจอยน้องนี่เหรอจอย น้องนี่เอาบาทหนึ่งเด้อพ่อพี่น้องเอาบาทหนึ่ง ที่ค่ะ เอาว่า
ดูนะกา
กี้อย่าไปลูก อย่าไปกี้อย่าไป เดี๋ยวพาน้องอย่าไป ว้า มาเข้ามา
อ้าว อุ้ยปลา
มีอยู่วะ
นี่อะไรมันหักโลก
ล่มอันนี้
โอ้
คือล่มแถววะ ไหนสมน้องบัตรบางอย่าง
น้อย
บาทนี้บ่ได้ปานใดเนาะ
ถ้าต้องมีคุณนะ
ที่ไหนนั้นบ่มีขี้เหงื่อเท่ากับบ่มีเนาะเจ้าเนาะ ปกติแถวน้องหัวหน้าสิมีเท่าไร
มันว่าไงค่ะ ปลาเสื่อมยังตัวหน่อยอยู่เนาะ
3 บาท
ไปบอกแถวนี้
ไปสอนอีกน้องหนึ่งบาทสุดท้ายเนาะ ไปอีกน้องหนึ่งเด้อพ่อพี่น้องยังอีกน้อง
เดี๋ยวกินแดงมัน
พอได้กินเพศทันทีเลยจ้ะ
เนื้ออะไรเพื่อน
สอนเอาเมื่อมุกกินตอนเพน
จะเป็นคำผัวเผ็ด
ไป เสีย
ตามอะไรปกติ
เพราะว่าพ้นทกลายปลามันลงเลยจ้ะเนาะ ปลามันบ่หลายปกติปีใหม่มาแต่ละปีปลาสิได้หลาย
กลัวไป
ปีนี้ได้บ่หลายปานใดไปเดี๋ยวเราไปน้องต่อไปกันเลยพี่ อะไรนี่หอยนะนี่ เก็บหอยได้แล้ว น้ำใสอันนี้น้อง พ่อต้นหญ้าอย่างวะ อันนี้ครับ เล็บครับ หอยเดียวก็ได้ใช่ไหม หญ้ายังเยอะสูงขนาดสูงกว่าคนอีก สูงยัง ไม่เห็น
บาทเดียวเหรอ
ถ่ายนะ
เก่ง
แล้วว่าพี่แน่ก็ได้เบิ่งนี้เป็นแบบ
มันเด็กทางที่เด็กทางเด็ก
ทางนี้ที่มันเด้อ
นี่ทางที่เด็กนี่
ทางนี้เด้อกว่า
อู้ยบ่จัก
กลางอยู่เนาะ บ่แม่นกลางไหนเจ้าเขายังอยู่เพียงหัวเข่าอยู่
ไปไว้บ่ไปไว้
น้อยเนาะ
เนาะวันนี้
เอ๊ะ
มีอยู่บ่เด้
ตัวน้องอื่นนั่นแหละ เจ้าขึ้นมาข้าง
โมแม่งดำๆแม่งหยัง
แม่งยังไงจะแม่งดำๆ
แต่คนมีคนน้องอื่นเดี๋ยวใจปะ
เดี๋ยวจะมา <laughs> มีอีหยังมีหน่อยเดียวนึง
ขี้ตุ่ม
ที่ต้มหันที่ไรกว่าน้องอีก
นอน
ก่อน
ไม่พอ
หมอมาบ่
แน่นี่ได้เฮาสอนบาททำอิฐนะ บาทสุดท้ายมัน
ทีนี้ได้มันกะอันนี้เนาะห้องหอนขี้ดินออกมันกะ นี่เพื่อนพี่น้อง
หรือปลาเสื่อมได้เลยเนาะ
ปลาเสื่อมปลาเสื่อมตัวน้อยๆเห็นได้เลยจ้ะ
อย่าก้อยเอาดิ
พอดีได้เอาไปหมกเนาะเออเจ้าระวังปลากระแยงปักมือเด้อ นี่เรื่องสิจับปลากระแยงมาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
มันยังมีเงียง
พี่มีว่าขาขวอยู่นะ
ใส่เนาะปลากระแยง ใส่เกิดจะมีปลากระแยงแม่นี่
ได้ปลากระเดิดให้นางงามเลย
เออจะปลากระแยงเฮีย
ใช้ปลากระเดือดปลาชื่ออ่ะ
ยังมีตัวหนึ่งเดียว
เออปลา
เด้
ปลากระเนียง
เสื่อม
เด้เด้เด้ นี่พ่อแม่พี่น้องปลากระแยง เอ้า
น่านะ
ปลากระแยงมันปักเจ็บเนาะ กระปูกระปูว่ามัน
เว้นปลาอยากเกาะอีดิ
เอามามุกเห็นติเอามามุกกินเพชรนี่
เกาะอีนะ
รวมทั้งหมดปลาของเขาสอนจากบาท4 บาทเนาะเอ้ยจ้ะเนาะ เขาสอน4 บาทเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ได้ประมาณ ได้หลายเติบพี่เนาะ ได้หลายเติบพี่
พอแล้ว
มันอีก สอนออกในขี้ต้มมันนั้น
โมโห
อีบ่คือ
ปูเอา แล้วที่ว่าปีถือแหงเนาะว่าแบบนี้เนาะ ปูเอารถ ไม่ไหวปูเอารถ
ไว้ใส่ท่านใจมันอันนี้ได้เลยมัน
ข่าวเมื่อนะเพราะตอนนี้มันกระเพาะเนี่ยเนาะเอ้ยจอนเนาะเขาอยากกินข้าวเพศเลยนะตอนนี้มันกระเพาะ
ไป
เห็นยาวันสิได้หุ่มหน้าปก
เห็นอยู่
ให้มันเห็นว่าทุกคนได้เห็นปลาอยู่บ่
บ่อยากเห็นปานใด
ลมเนาะ
ลบคนเสียงลบ เอาเลย
ได้แล้ว
กูพร้อมนิ่มแล้ว
และกาตอนนี้เฮากับสิเมื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าตอนนี้มันกับ เขาสอนแล้วเดี๋ยวนะเขาสิเอาปลาทั้งมือของเฮานี่เขาสิเอาไปอองกินเพศเนาะไปมุกกินเพศแล้วก็ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าเบิ่งคลิปมุกต่อไปแต่ว่าตอนนี้ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องคลิปมุกเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย